สวัสดีจ้ะทุกคนเดี๋ยวนี้นะมาทำคลิปเปิดถุง กระเป๋าหลุยนะ ก็จะเป็นใบนี้เลย อันนี้ไม่ได้กล่องมาจ้ะเพราะว่าน้าไปซื้อน้าซื้อมาเป็นของมือสองนะ ไปประมูลมา เออ มันเขาจะเป็นร้านขายแบบ ของมือสองหรือว่าของแบบว่าเอามาปล่อยประมูลหรืออะไรเงี้ยนะ ก็ไปประมูลได้ใบนี้มาเนาะส่วนราคานั่นน่ะเดี๋ยวน้าเขียนให้ข้างใต้ถามว่าถูกกว่า เอ่อของมือหนึ่งไหม ก็ถูกกว่าอยู่จ้ะ แต่ก็ ก็ถูกกว่าหลายพันอยู่นะอ่ะเอาเป็นว่าเรามาเปิดกันดีกว่าว่าน้าไปได้ใบไหนมา ก็คืออยากได้มาสักพักแล้วแหละ แต่ว่า ไม่ค่อยอยากสู้ราคา <laughs> เอออ่ะ เปิดถุงมา ก็จะเป็นใบนี้เลย Speedy B เนาะ ไซส์ยี่สิบห้า Speedy Bandolier ไซส์ยี่สิบห้าเนี่ยจ้ะ เอ่อตรงเนี้ยเขาก็จะเขียนเอาไว้อยู่เนาะว่าราคาประมูลแรกอ่ะเขาเริ่มต้นที่ สี่พัน แต่น้าได้มาก็ ราคา ก็ก็ก็ใช้ได้อยู่แล้วอ่ะ สิ่งที่ได้มา ก็เป็นถุง Dutch bag แล้วก็มีใบเสร็จจากของที่เอ่อ ที่ร้านที่น้าไปประมูลมาเนาะ Kaplans Auction Kaplans Auktioner แล้วก็ใบเสร็จตัวจริง ซึ่งใบเสร็จตัวจริงเนี่ย ก็จะมีชื่อของเจ้าของเดิมเขา ซื้ออยู่ มีชื่อของเจ้าของเดิม แต่ว่าเขาขีดค่าราคาที่เขาซื้อเออเขาขีดค่าทิ้งไป ซึ่งน้าก็มองไม่เห็นว่ามันราคาอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวน้าเอาให้ดู ก็คือเขาขีดค่าเห็นไหมดำๆอยู่ตรงนี้ แต่ไม่เป็นไร ซึ่งของเขาเนี่ย เจ้าของเดิมเขาซื้อมาเมื่อปีที่แล้วปี สองพันสิบเก้า อืม น่าจะต้นปี สองพันสิบเก้า น้าจำน้า จำไม่ได้ ช่างมันเถอะ ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก ยังไงก็แล้วแต่ ของที่น้าได้มาเนี่ยนะน้าว่ามันยังดูใหม่มาก เจ้าของเดิมเนี่ยเขาคงใช้ถนอม อยู่แหละ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ส่วนในกระเป๋าล่ะ ก็จะมีสายมาให้ สายอันเนี้ยพอจะได้เอาไปเปลี่ยนด้วยกันกับ เอามาบีบีของน้า ซึ่งสายนั้นเป็นสายที่ขยับไม่ได้เลย แล้วมันจะเป็นสายบาง ซึ่งสายอันเนี้ยมันจะหนาขึ้นมาหน่อย เวลาสะพายอ่ะ มันจะได้ไม่เจ็บไหล่เนาะ แล้วก็เป็นถุงมา เอ่อ เป็น บับเบอร์ พลาสติกมาเนาะ เพื่อกระเป๋ามันจะอยู่เป็นทรง อันนี้เนี่ยตอนมันมาเนี่ยคือน้าให้เขาส่งมาให้ที่บ้านก็มาแกะกล่อง กันที่บ้านซึ่งเพื่อความมั่นใจจริงๆแล้วอ่ะของพวกนี้มันไม่ได้ มีปัญหาในที่สวีเดนหรอกแต่ว่า เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาน้าเลยถ่ายคลิปเอาไว้ตอนที่เริ่มเปิดกล่องออกมาเกิดว่ามันจะเป็นเหมือนที่ไทยไงสั่งโทรศัพท์แล้วไม่ได้โทรศัพท์ได้เป็นก้อนหินมาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือของชำรุดหรืออะไรเงี้ยจะได้มีคลิปเอาไว้ยืนยัน อ่าแล้วเราก็มาดูกันต่อเนาะ ในกระเป๋า เห็นไหมดูสะอาดสะอ้านตามาก อ่ะ เปิดซิปออกมาเขาก็จะมี กุญแจ กับลูกกุญแจมาให้ ก็เป็น ตัวนี้เลย ซึ่งมันก็จะดูออกเป็นมันไม่ได้เป็นสีทองแล้วแหละมันจะออกเป็นสีเหมือนทองทองแดงสักหน่อยนึงซึ่งเดี๋ยวจะต้องเอามาทำความสะอาดแต่ว่าน้าคงไม่ทำความสะอาดเพราะว่ากระเป๋าหลุยของน้าที่มีอยู่เนี่ยน้าไม่เคยเอากุญแจมาแขวนไว้ที่กระเป๋าน้าเลยไม่รู้สิน้าไม่ชอบ อ่ะก็ใส่เก็บใส่มันไปเนาะ ก็ใบนี้ก็ ไปได้มาจากร้าน auction เอ่อร้านประมูล เป็นของมือสองซึ่งดูใหม่มาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งล่ะ อันนี้ อีกกล่องหนึ่ง ซึ่งก็ไปได้มา <laughs> ได้มาจากการประมูลด้วยเหมือนกันอันนี้นะไปรับเองจากที่ที่ร้านค้าเลยเนาะก็จะมีใบเสร็จมา เอ่ออันนี้ซื้อเมื่อน้าไปประมูลมาได้เมื่อตอนเดือน เอ่อกันยาเนาะ ก็จะเป็นใบเอ่อ อันนี้ไม่ใช่กระเป๋าแต่เป็นรองเท้า ซึ่ง เป็นรองเท้าของ Valentino เดี๋ยวมาดูกันว่าน้าไปได้ใบไหน น้าก็จะอยากได้แบบที่ว่าล็อกสตัดที่ว่า เขาฮิตเนาะที่เป็นหัวแหลมอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าในร้าน auction เนี่ยในร้านขายของมือสองหรือร้านประมูลเนี่ยเขาไม่มีรุ่นนั้นน้าก็เลยไปได้มารุ่นนี้ เอ่อไซส์สามสิบเจ็ดจ้ะ อืมอืม mid heel sandal รุ่นนี้นะ ซึ่งเจ้าของเดิมเนี่ยเขาซื้อเมื่อตอนปีไหนอันนี้นะไม่รู้ ไม่มีบินก็คือเขาไม่เขา เปิดกล่องกันเลยดีกว่าอ่ะ ก็มีถุง dust bag มาให้ใส่รองเท้าเนาะ แล้วก็ มี กระดาษห่อมาให้อย่างดีๆนี่แหละ ซึ่งตอนที่น้าไปประมูลของพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าใบนั้นหรือรองเท้าใบนี้นะกระเป๋าบลุยใบนั้นหรือว่ารองเท้าของ Valentino คู่เนี้ย น้าแค่ได้ดูแค่ในรูปนะจ๊ะไม่ได้ดูตัวจริงหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะน้าไม่ได้เข้าไปในร้านก็คือกด ประมูลอยู่ที่บ้านนี่แหละ แต่ก็คือเขาก็มีรูปที่ถ่ายไว้ให้คือของจริงแล้วเขาถ่ายให้เลยจะได้รู้ว่ามีตำหนิอะไรตรงไหนหรือเปล่าเนาะ ซึ่งที่น้าได้มา เดี๋ยวเอาออกมาทั้งคู่ก่อนดีกว่า เพราะว่ากระดาษมันเยอะมาก มีอะไรอีกไหมล่ะ อ๋อ โอเค ก็จะมี เอ่อ care book ตั้งแต่ได้มาก็ยังไม่เคยเปิดดูของเขาเลยนะว่าเขามีอะไรให้มั่ง เออ ประมาณนี้ เขียนว่าอะไรนั้น ไม่เคยได้ดูเนาะ ไม่เคยจะได้รู้ อ่ะ แล้วก็อีกซองน้อย ซองเล็กอันนี้ ก็จะเป็น ตัวอะไหล่มาให้สองอันเนาะ เออเล็กเหลือเกิน เห็นไหม อะไหล่ จากรองเท้าเนี่ยจ้ะ ถ้าเกิดว่ามันหลุดหายไปอะไรเงี้ย มีตัวอะไหล่เอาไว้ เอาไว้ไปซ่อมเนาะ อ่ะ ที่น้าได้มาเป็นคู่นี้ เป็น sandal แบบนี้เนาะ ซึ่งน้าคิดว่ามันน่าจะเป็นรุ่นเก่า mid heel sandal เพราะว่า เห็นไหมมันจะมีที่คาดอยู่อันเดียว เพราะว่ารุ่นใหม่ที่น้าไปหาดูเนี่ย มันจะมีที่มีจะสายแบบเนี้ยอีกหนึ่งถึงสองสายเลยทีเดียว แล้วก็ จะเป็นแต่สองสองห่วงตรงข้อเท้าเนาะ แล้วก็จะเป็นส้นหนาหน่อยไม่สูงมาก ซึ่งนะว่าเจ้าของเดิม ถือว่าน้าโชคดีอีกแล้วแหละ ที่เจ้าของเดิมเขา คงไม่ได้ใส่ สักเท่าไหร่คู่นี้เนาะ หรือเขาอาจจะใส่แล้วเข้าไปทำพื้นมาก็ได้ เพราะว่าพื้นดูใหม่มากเลยอะเห็นปะ ทั้งทั้งพื้นข้างหน้าและพื้นข้างหลัง ซึ่งน้าถือว่าเป็นโชคดีของน้า เพราะที่เนี่ยพอเวลาเอารองเท้าไปทำทำพื้นแบบเนี้ย แค่ค่าทำพื้นทั้งด้านหน้าด้านหลังก็สามร้อย Swedish crown แล้วอะจ้ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ใส่บ่อยหรือว่าเขานะคือมันยังดูสภาพดีมาก พื้นข้างหน้าตรงนี้ก็ยังดูเอี่ยมมากเลยแหละ อ่ะ และนี่ก็เป็นอีกสองอย่าง ที่น้าไปได้มาจากร้าน ประมูลนะชื่อ Kaplan เดี๋ยวนะจะเขียนไว้ข้างล่างเผื่อก็เกิดใครที่ดูนะอยู่แล้วอยู่สวีเดนอาจจะอยากเข้าไปดูของเขาด้วยก็ได้ เพราะเขาไม่ได้ขายแค่เครื่องเอ่อไม่ได้ขายพวกกระเป๋ารองเท้าอะไรพวกนี้นะนาฬิกาเครื่องประดับแหวนเหมือนตุ้มหงตุ้มหูกระเป๋าที่ไม่ได้เป็นแบรนด์อะไรสูงๆแบบเนี้ยเขาก็มีขายคือราคาตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยถึงหลักพันถึงหลักหมื่นกันเลยทีเดียวคลิปนี้ยังไงก็แค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า